สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น EP 2 เนาะ ซึ่งถอดล้อออกมาดูก็สวยอยู่เนาะ ซึ่งงานก็จะสานลายนี้นะ จะได้เป็นล้อปั๊มแท้ ซี่ลวดบิดเกลียว ก็จะมี 2 ขนาดเนาะ จะเป็นเบอร์ 10 ตัวนี้เบอร์ 10 ตัวนี้เบอร์ 8 ก็จะมีอยู่ 2 ราคา ก็ไม่ต่างกันมาก ล้อเนี่ยผมจะขายอยู่ประมาณคู่ละประมาณ 1,100 1,100 ถึง 1,200 ซี่นี่ก็ประมาณ 4 กล่องก็อยู่ประมาณ 1,000 อันนี้ราคาที่ร้านทำนะ แล้วก็จะมีดุม ใครอยากเบิกดุมแท้ แล้วมาให้เจาะชุบโครเมียมด้วยขึ้นให้ด้วยเนี่ย กลายเป็นของแท้ Super Cub ไปเลยก็ได้ ราคาผมตั้งไว้เนี่ย น่าจะอยู่ประมาณ 3,500 นะ รวมส่ง เพราะว่าของที่ custom เนี่ย ผมก็ขายอยู่ประมาณ 2,800